อยู่กับช่องพี่นาพากินอร่อยแต่ไม่ใช่พากินอร่อยนะคะอ่ะมันชื่อว่าช่องพี่นานา ใช่ใช่เพราะตอนนี้นานาจะทำกับข้าวต้องบอกว่าช่องพี่นานานาพากินกับข้าวเซลลอสลี่ วันนี้เราเราจะมาใส่ นี่ วันนี้เราก็จะมาใส่ ของอร่อย อร่อย มันเดือดแล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาใส่ กุ้งให้หมด ใส่อะไรก็ให้หมดเลยจู อ๋อ เสร็จแล้ว โอ้มันใส่อันนี้ เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ
มาม่ามาม่า
เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะ ชิบชิบชิบ
ช้อนนี่ค่ะ นี่นี่ เอาลงหมดเลยนี่
เราก็จะมาใส่เอาลงตัก ให้หมดเลยค่ะทุกคน
ปิดฝา
เสร็จแล้วนะคะทุกคน
ปิดฝา
มัน ต่อไปก็มาปิดฝากันค่ะเราให้มัน เรียบร้อยนะคะทุกคน พูดว่าอะไร ทุกคน ทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามากินกันทุกคน ว้าวหน้าตามันน่ากินมากเลยนะคะทุกคนไปกินกัน อืมพี่นานาทำฝีมือพี่นานาพี่นานาก็อร่อยดีนะคะ รู้สึกแบบว่ามันน่าจะอร่อย อืมอร่อยมากทุกคนมามาเยอะๆจ้า อืม ทุกคนอร่อยมากเลยค่ะ เป่าก่อนนะ มันร้อนกุ้ง ค่ะห้ามข้ามาม่ากับหมูอ่ะมันไม่ร้อน แต่กุ้งกับมาม่ามันร้อนแต่กุ้งร้อนอย่างเดียวมาม่าร้อน มาม่าไม่ร้อน กุ้งร้อน อืม หายร้อนแล้วทุกคน ทุกคนมีอะไรจะ อืม มันอร่อยไหมทุกคน อืม อืมคนมันอร่อยมาก
หมอน้ำใหม่เบิ้ง ต้มน้ำใหม่คอยนะ ไม่ไม่ไม่หมอก็ระเบิด ซิมให้แน่
อืม
งานก็ได้
มีน้ำด้วย
ต้มน้ำมัน
ทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่นานาขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่นานาจะกินมาม่าให้หมด สำหรับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวแค่นี้นะคะบ๊ายบายนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งหัวใจ กดกระดิ่งใต้ล่างนี้นะคะบ๊ายบาย